สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมะลิจะมาทำไก่ชุบ
<laughs> ไม่ใช่ไก่ราดซอสนัมบังใช่ไหมคะ ไก่ราดซอสนัมบังมีส่วนผสมอะไรบ้างบอกเพื่อนๆซิเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ไปทำตาม
มี ไก่
และก็มีไข่ไก่ไปไหนแล้ว แล้วก็มีไข่ไก่
แล้วก็มีมะเขือเทศ
นะคะไข่ไก่ก็มีแป้งนะคะแป้งสาลี แล้วก็มีส่วนผสมของที่สำหรับไว้
แล้วก็
ชุบไก่ น้องมะลิทำไว้แล้วนะคะก็จะมี
มีมะเขือเทศ
โชยุสาเก น้ำเชื่อมนะคะก็จะปรุงออกมาเป็นแบบนี้
เรามาทำไข่กันเลย
ค่ะเรามาเคาะไข่น้องมะลิเคาะไข่ใส่จานเลยค่ะ ให้แม่ช่วยนิดนึงไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ มันไปแล้ว เคาะแรงนิดนึงนะเคาะแรงนิดนึงโอเคนั่นแหละค่ะ โอเคเลยค่ะ หนูเทใส่นี่เลยค่ะลูกเทใส่นี่ค่ะค่ะโอเค โอเค เมื่อกี้น้องมะลิเคาะไข่เสร็จแล้วใช่ไหมคะพอเคาะไข่เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ไปทำอะไรคะ
จุ๊บแป้แล้วก็จุ๊บไข่
มาเลยค่ะมาใกล้ๆนะสองมือค่ะสองมือ สองมือค่ะพลิกไปพลิกมาเลยค่ะโปะให้ทั่วไก่เลยค่ะ โอเคโอเคตรงที่ยังไม่มีแป้งอะค่ะเอาอีกเอาอีกเอาอีก โอเคนี่ตรงนี้ตรงนี้โอเคแล้วอีกด้านนึงนะคะดูอีกด้านนึงซิมีไหม โอเค
โอ๊ย
ไม่เป็นไร ค่ะแล้วมาชุบไข่นะคะ โอเค มันอาจจะเละๆนิดนึง
ชุบไข่ได้เลยเหรอคะ
โอเคแม่ครัวมือสมัครเล่นค่ะพลิกเยอะๆเลยค่ะให้ชุ่มๆเลยค่ะโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปล้างอะค่ะแล้วก็มาใส่จานพักไว้เตรียมไปทำไมคะ
ถ้ามือเลอะอ่ะ
เตรียมไปทำอะไรคะ
เตรียมไปทอด
โอเคนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันนะ
ดูมือสิ แม่ขอไข่ด้วยนะ
ค่ะแล้วตอนนี้น้องมะลิก็จะมาจัดจานสวยๆเพื่อจะเตรียมเอาไก่มาใส่ใช่ไหมคะ
นี่น้ำมันนี่มาจาน ใช่ค่ะ
ในจัดจานนี้ก็จะมีผัก
ไก่ทอดอยู่นู่นค่ะ
ใช่ใครกำลังทอดให้เรานะ
แค่นี้ค่ะ
ค่ะโกสา โอเคแครัวตัวจริงนะคะโอเคอันนี้ค่ะน้องมะลิมาเร็วต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่ามีอะไรบ้างอันนี้เป็น
มีผักสลัด
ผัก ชื่อเลดโอ๊กใช่ไหมคะ
และมีมะเขือเทศ
ราชินี
และอาชินี
แล้วก็นี่ก็เป็นมันบดนะคะซึ่งเป็นสูตรของเฮียอางของน้องมะลิเองค่ะ โอเค
เล่นเกมอยู่
อันนี้อย่าไปบอกใครสิ เอาผักก่อนดีไหมเอาผักวางสวยๆก่อนดีไหม
วางรอบๆเลยได้ไหม
แล้วแต่เลยค่ะน้องมะลิจะวางแบบไหน
แล้วแต่ตามใจหนูเหรอ
ตามใจน้องมะลิเลย ว่าสวยแบบไหนเอาเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ช่วยนิดนึงนะ โอเค
อย่างนี้นะคะ
อย่างนี้นะโอเค
ได้ไม่เดี๋ยวมันไม่มีพื้นที่
นะ แม่เอามันบดใส่ตรงนี้นะตรงนี้นะโอเค นี่ค่ะ
กำลังใจจะมา
โอเค
ตายมันตกอยู่แล้วเนี่ยนะ
ค่ะ ก็เรียงกันไปเลยนะคะ
แม่ หนูจะเอามะเขือเทศไว้บนลูกเดียวหนูบอก
โอเคไว้ตรงไหนดีคะ
เอาสองลูกไหม
ได้ค่ะสองลูกก็ได้ค่ะ
เป็นกระต่าย
เป็นกระต่ายโอเคเรียบร้อยค่ะแล้วเดี๋ยว พอภาษาทอดไก่เสร็จแล้ว เราก็จะเอามาวางในจานสวยๆเลยใช่ไหมคะ
ยังตกแต่งไม่เสร็จ
โอ้เยอะไปนะเยอะไปไหม
ไม่ใช่วางจะวางรอบๆ
โอเค รอบๆนะคะ เราทอดไก่เสร็จแล้วนะคะเราก็เอามาหั่นหรือว่าจริงๆอ่ะเขาทอดเป็นชิ้นนะคะแล้วก็เอามาชุบก็ได้แล้วก็ค่อยไปหั่นแต่อันนี้น้องมะลิบอกว่าทอดเสร็จแล้วให้หั่นเลยใช่ไหมคะแล้วก็เรียงใส่จานสวยๆแล้วก็เอาน้ำราดนะคะ
ราดเลยแล้ว
ค่ะราดเลย น้ำซอสอันนี้ก็คือจากที่บอกตอนต้นของคลิปไปแล้วนะคะว่ามันมีส่วนผสมของอะไรบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆลืมก็ย้อนกลับไปดูคลิปตอนต้นๆก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครชอบเยอะก็ราดเยอะแต่ถ้าใครชอบน้อยก็แล้วแต่ความชอบนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ หนูก็ทำเสร็จแล้วค่ะ
ก็คือสับไก่
น้ำบัง
ราดซอสนัมบังนะคะของน้องมะลิเองถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วดูน่าทานก็
เพื่อนๆก็ไปซื้อมากิน
ไม่ใช่ค่ะ เพื่อนๆก็ลองทำตามน้องมะลิดูนะคะ
ไม่ใช่หนูหมายถึงแบบว่าเขาทำให้แล้ว
อ๋อ ก็ได้ค่ะ แบบนั้นก็มี แต่ว่าถ้าใครอยากทำลองทานเองตามสูตรน้องมะลินะคะ ก็ลองไปทำเองก็ได้ค่ะที่บ้านใช่ไหมคะ โอเคค่ะ แล้ววันนี้ <laughs> แล้ววันนี้น้องมะลิลาเพื่อนๆก่อนเร็ว ลาเพื่อนๆก่อนเร็วค่ะ จับลิงนะคะ จับลิงนิดนึงค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ที่ช่องน้องมะลิด้วยนะคะและอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งดิ้งดัง
ค่ะ ได้เลยค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะที่ดูคลิปของน้องมะลินะคะแล้วอย่าลืมติดตามชมช่อง Lipasta ด้วยนะคะและอย่าลืมกดไลค์ที่ด้านบนแล้วก็กดแชร์ที่ด้านล่างแล้วก็กดกระดิ่งที่ตรงกลางวิ